นี่สิพามาเฮ็ดก๋วยจั๊บเด้อจ้าเพื่อนๆ ค้างหม้อไว้แล้วจ้า ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า ก็สิมีรสดี น้ำตาล เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวใส่ลงไปจ้า อุปกรณ์จ้า เลือดหมู หมูยอ เลือดแล้วก็หมูยอจ้า อันนี้หมูบด อันนี้คือเส้นก๋วยจั๊บจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ มันเดือดก่อน เฮาจั่งใส่หมูยอกับเลือดลง เมียน ไปซื้อกะทิแม่นั่นไปหยัง เออ แล้วจั่งไปซื้อแม่ก็ได้ พอหม้อเดือดจักหน่อยแล้วเด้อจ้าเด้อ บัดนี้เฮาก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยจ้า เส้นก๋วยจั๊บจ้า ใส่ลงไปจ้า คันมันยาวก็ตัดออกเด้อจ้าเพื่อนๆ พรมลงค่ะ พรมลงจักหน่อยจ้ะ จ้า เห็นบ่ ใส่ลงไปเลยจ้า บัดนี้เฮาก็ปิดฝาเลยจ้า ปิดฝาไว้จ้า พอมันเดือดๆ เฮาจั่งคนนะจ้า บัดนี้น่ากินบ่จ้า ก๋วยจั๊บของเฮาจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ก๋วยจั๊บ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า น่ากินบ่จ้า ฟดบุบเลยจ้าเพื่อนๆ ต้มก๋วยจั๊บ ใส่หมูสับ ใส่หมูยอ ใส่เลือดไก่จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ก๋วยจั๊บฮ้อนๆ จ้า มากินนำกันนะจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะจ้าเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ